ฉันทำงานประจำนะเธอ ฉันไม่ค่อยมีเงินเก็บเลยอ่ะไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะต่างๆ เงินเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะเธอเนี่ยใช้เดือนชนเดือนเลย
อ่ะแล้วยังไงว่ามาทำไมชีวิตเธอมีค่าจังเลยแล้ววันนี้จะมายืมตังค์ฉันเหรอเนี่ย
ก็ไม่หรอกเธอเนี่ยฉันลาออกจากงานประจำฉันว่าจะมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับร้านเสริมสวยไม่รู้ว่าฉันจะเลือกเปิดร้านไหนถ้าจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะเธอไหนจะค่าหม้อค่าถ้วยค่าชามค่าโต๊ะนะโอ้ยฉันมีเงินเก็บอยู่20,000เองเธอเนี่ยฉันว่าไม่พอแน่นอนถ้าจะเปิดร้านเสริมสวยนะก็ต้องซื้อโต๊ะซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรต่างๆอะเธอฉันว่าตังค์ฉันไม่พอหรอกฉันกลุ้มใจมากเลยโอ้ยฉันไม่รู้จะเปิดร้านอะไรอะเธอ
อ๋อวันนี้จะมาปรึกษาเรื่องธุรกิจส่วนตัวใช่ไหม
ใช่แล้วจ้าเธอว่าสวยๆแบบฉันเนี่ยเหมาะกับอาชีพไหนหรอจะขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปิดร้านเสริมสวยดีอะเธอ
สวยๆแบบเธอต้องเป็นร้านเสริมสวยดิจ้า
ร้านเสริมสวยก็อยากเปิดอยู่หรอกเธอไหนจะค่าอุปกรณ์ค่าโต๊ะค่าอะไรโอ้ยเครื่องมือนะแพงมากเลยนะเธอเนี่ยติดอยู่ที่เดียวนะที่ฉันอยากเปิดอยู่นะติดเรื่องเงินฉันมีตังค์อยู่แค่20,000เองอะเธอ
อ๋อเธอมีงบแค่20,000ใช่ไหมเนี่ยมีงบแค่20,000ก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยได้นะนี่เพื่อนของฉันนะใช้งบแค่หมื่นต้นๆเองเขาก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยได้
โอ้เธอเปิดร้านเสริมสวยแบบไหนอะใช้แค่หมื่นต้นๆจริงๆหรอ
นี่นะเธอเพื่อนของฉันน่ะเขาไปเรียนสักคิ้วสักปากกับคุณครูนิด้าอยู่ที่รังสิตใช้งบเพียงแค่ 13,999 บาทเองเธอ
ฮะ13,999 บาทจริงเหรอเธอ
ใช่แล้วนี่นะเขาเปิดคอร์สสอนขั้นพื้นฐานเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยได้เรียนทั้งสักคิ้วฝุ่นสักคิ้วลายเส้นสักตาอายไลเนอร์สักปากและยังแก้คิ้วให้ถูกต้องตามโหงวเฮ้งด้วยนะเธอ
หูเธอราคานี้ฉันว่าฉันต้องได้ซื้ออุปกรณ์เองแน่เลย
ไม่เลยเธอราคาเนี้ยเขามีอุปกรณ์ให้ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักปากเขามีอุปกรณ์ให้ไม่ว่าจะเป็นสีอุปกรณ์สักคิ้วนะเขามีให้ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสีคิ้วสีปาก8ขวดและอุปกรณ์สักปากพร้อมรับงานได้เลยไม่ต้องหาซื้อเพิ่มอีกราคาเนี้ยรวมทุกอย่างแล้วจ้า
โอ้โหเธอราคาถูกจังเลยอะ
ราคาเนี้ยเขาสอนจนเป็นสอนตัวต่อตัวลงคนจริงไม่จำกัดและที่สำคัญนะเธอเขามีหน้าร้านรับรองให้ทำงานจริงหลังเรียนจบ
โอ้โหเธอทั้งถูกทั้งอุปกรณ์ครบแต่ว่าเขาสอนที่ไหนอะเธอ
นี่นะเธอเขาสอนโดยคุณครูนิด้าวิทยากรความงามทั้งภาครัฐและเอกชนอยู่ที่รังสิตคลอง2
โอ้โหเธออยู่ใกล้ๆบ้านฉันเองถ้าอย่างนั้นนะเงิน20,000ฉันก็เหลือเงินเก็บด้วยจ้าโอเคถ้าอย่างนั้นเธอพาฉันไปนะ
ได้เลยจ้ะไป
สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาสถาบันสักคิ้วแนะนำที่นี่เลยจ้า
สถาบันสอนสักคิ้วโดยครูนิด้าอยู่ที่รังสิตคลอง2พร้อมเปิดร้านอุปกรณ์ครบเพียงในราคา 13,999 บาท
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเรียนสักคิ้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยจ้า